ไป
โอ้โห
มันถึงจุดที่ซูเปอร์สตาร์มารายการแล้วนะเว้ยเพื่อน
โอ้โหไม่เลยครับเป็นเกียรติครับเป็นเกียรติเป็น
มันไม่ธรรมดาแล้วมันไม่ธรรมดา
ไม่คิดว่าพี่จะมารายการนี้นะครับ
เกียรติมาก
คือพี่แต่งตัวเนี่ยพี่โดมผมว่ามันเหมาะกับพี่มากเท่มากคือมึงแต่มึงไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้มึงมึงเหมือนไรเดอร์มึงเหมือนไรเดอร์ มึงเหมือน messenger บริษัทโคตรคูลคือถ้ามึงมีแฟ้มหน่อยอ่ะไอสัตว์มึงคือใช่เลยมึงคือไรเดอร์เพื่อน
ไอ้อูแม่งบอกให้มาใส่บอกว่าจะได้ไปกับพี่โดมได้
<laughs> ไม่ไปพี่โดมได้เข้าใจแต่ว่าคำถามคือพี่โดมเขาจะไปกับมึงหรือเปล่าคือพี่โดมเขาจะไปกับมึงหรือเปล่าไอสัตว์
สภาพกูไม่ได้เลย อูกูถอดได้ยัง สาแก่ใจมึงยังครับ
เอามามาผมถอดด้วยก็ได้มาเป็น
เอา
โอ้
เพื่อนกัน
พี่โดมพี่โดมอย่าไปถอดเลยพี่เดี๋ยวผมถอดเองดี
เออ
โอเคครับ
กว่าครับ พอพี่โดมมานั้นเราเมื่อกี้เรานั่งร้องเพลงกันข้างบนคือเพลงพี่ที่ฮิตเยอะมากนะ
เหรอฮะ
ผมเจอพี่โดมอ่ะห้าปีสิบปีที่แล้วผ่านมาแล้วพี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะพี่
ครับพี่โอ๊ต โอ้ย
ใช่
พวกผมแม่งแก่ลงทุกวันผมแม่งเขา
บ้า ไม่อะ
งอกหมดแล้วอ่ะแต่พี่ยังแบบเนอะ
อืม
ใช่พี่โดม
เข่างอครับ
งานแต่งนั้นกี่ปีแล้วพี่
อันนั้นไม่งอกครับพี่
ผมขอไปดูก่อนได้ไหมพี่ผมค่อยกลับมาบอกว่างอกไหม
ได้ครับ
ไม่รู้ว่าหมอกหงอยหรือเปล่า
<laughs>
ขอขอไปเช็คก่อน
ผมผมเล็มเมื่อเช้าไม่มีงอกเข้าเนื้อนิดหน่อยมีเข้าเนื้อนิดหน่อยครับ
ใช่ครับไม่ไม่เล็มไม่ได้ด้วยครับเวลาถอดมาแล้วเพื่อนไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
ครับ
แต่ฉายาพี่โดมนี่คือสุดๆนะ
เหรอครับพี่โอ๊ต
หล่อขั้นเทพ
โอเค
อ่า
ต้องมี
ไม่ใช่โดมเท่ากรุงรออะไรนี่นะไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยแล้วเราก็ไปชอบด้วย
ติดใจติดใจ
เราก็ไปชอบซะด้วย
หล่อขั้นเทพหล่อตลอดกาล
เออ
อืม
แวมไพร์เมืองไทย
โอ
อ่า
้
อ่ะสมมติเราคิดว่าแวมไพร์เมืองไทยมีใครบ้างผม list รายชื่อได้ไม่กี่คนพี่โดมคือหนึ่งในนั้น
ครับ
อ่า
มอสปฏิภาณพี่ปูแบ็คเฮด
เออพี่โอ๊ตเฮ้ยพี่ปูนี่แวมไพร์ตัวจริง
อ่าเออพี่ปู
ติ๊กเจษฎา
โอ้โหพี่ติ๊กหล่อมาก
อ่า พี่เคนธีรเดช
อ่า
อ่า
พี่เคนก็ก็ก็ดูหนุ่มอาร์ตมารุตฮะ
จริง
หน้ากูจะหกห้าแล้วหกห้าแล้วมั้งตอนเนี้ย
เจมอ่ะพี่พี่เจมเรืองศักดิ์
พี่เจมส์ก็อายุรุ่นพี่ผมหนึ่งปีก
แต่ก็ยังดูเด็กอ็ยู่
ยังดูเด็กอยู่
ถ้า อาร์ เอส ในรุ่นพี่โดมช่วงนั้นมีพี่ตั๊ก
เออเออเออตอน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 พี่โดมเข้าอ่ะพี่
อุ้ยพี่พี่พี่ตะโตกว่าเราพี่ตะนี่รุ่นพี่เต๋าคือมันเหมือนกับใช่มันเหมือนกับว่าตอนนั้น
เทปไล่ๆกัน
อาร์ เอส Gen หนึ่งอ่ะทุกคนมีชื่อเสียงไปหมดแล้ว
อ่า
แล้วก็เฮียเขาก็อยากจะมี Gen สอง
เจนสองมีใครบ้างพี่มีพี่โดม
ผมเจมส์ เจ อาร์ วอยจอห์นนี่หลุยอะไรประมาณเนี้ยเยอะเหมือนกันฮะ
เทปที่ผมซื้อเทปแรกๆอ่ะผมจำได้ผมซื้อแบ็คเฮดปกดำก่อนแล้วผมก็ซื้อแรปเตอร์อย่าพูดเลย
โอ้โหคิดถึงเธออย่าพูดเลย
คิดถึงเธออย่าพูดเลยแล้วเข็มขัดห้อยลงมาโอ้โหเยี่ยแล้วใส่รองเท้าสกอร์
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยโอ้โหโคตรใช่เลย
ถ้าเป็นถ้าตอนนี้ก็เทวินอะนะฮะ
แล้วแล้วโทษทีนะไอสัตว์ที่ห้างที่ดังสุดนะเฮีย เอ็ม บี เค เอ็ม บี เค โทษทีครับ
ถ้าเราหน้าเหมือนพี่โดมเนี่ยเราต้องใช้ความหล่อเลี่ยราดแน่ๆ
เอ้ยทุกวันนี้มึงก็เลี่ยราด แค่แค่มึงไม่ได้ใช้ความหล่อแต่ความเลี่ยราดเท่ากันแต่ความเลี่ยราดเท่ากัน แต่ว่าก่อนที่พี่โดมจะเข้า อาร์ เอส พี่โดมทำงานในวงการอย่างอื่นมาก่อนใช่ไหมพี่
โอ้
พี่เป็นนายแบบโฆษณาตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ใช่คือคืออย่างนี้เว้ยเพื่อนคุณแม่
เฮ้ยนี่ไงรูป
นี่นี่
เพื่อนคุณแม่เป็นเอเจนซี่
อ๋
อ๋อ
ทำงานอยู่ดิสแฮมคือแต่ก่อนเอเจนซี่โฆษณามีไม่เยอะนะฮะ
อ ครับ
มีโอกิวีมีดิสแฮมมีลินตัสอะไรประมาณเนี้ย
อืม ซึ่งทุกวันนี้โอกิวียังอยู่เลย
ยังอยู่ยังอยู่
ดังดังมาก
แล้วก็เพื่อนคุณแม่ทำงานเอเจนซี่
ครับ
แล้วก็เลยบอกเฮ้ยเด็กๆเขาเรียกโดมินิกเอาโดมินิกมามา cast เลยดิเพราะตอนเด็กผมอ้วนมากบอกเอา
ครับ
ผมหน้าม้าเหมือนอาทิเลยเมื่อกี้
โดมินิกใช่
เออใช่เหมือนหน้าเหมือนลูกผมอุ้ยลูกกูมีโอกาสเป็นเหมือนพี่โดมมะเนี่ย
ไปขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าพี่ก็แสดงได้ตั้งแต่เด็กเนาะเก่งเนาะ
คือเด็กๆอ่ะมันมันไม่รู้เรื่องแต่แค่ว่าไม่งอแงเจอคนแล้วไม่ร้องจนหนังสือพิมพ์จนหมดเลยฮะไปหมดเลย
อ่า
มีคนคอมเมนต์มาพี่ครับตอนเด็กผมก็อ้วนนะพี่แต่ทำไมโตมาไม่เห็นเหมือนพี่โดมเลยครับไม่เห็นเหมือนพี่โดมเลยครับ <laughs> ตอนเด็กผมอ้วนเป็นป้องๆครับโตมาก็ยังอ้วนป้องๆอยู่ไอโองไอ้สัน ไอโองมาคอมเมนต์ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอมไหนโอมไอโต้เหรอ
ไอโองผู้จัดการทีเจที่ที่ตัวใหญ่อะ
อ๋อ
ตัวใหญ่อ้วนนะฮะพอพี่โดมเข้า
ครับครับครับใช่
อาร์ เอส ซิงเกิลแรกคือ
ยิ่งรักเธอ
ยิ่งรักเธอตอนตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่
โอ้
ยิ่งรักเธอสิบหกครับสิบหก
เนี่ยโคตรโหดเลยอะ
เยดโด
เนี่ยเด็กมากเลยอะ
ยิ่งทำให้รัก
เฮ้ย นี่มึงร้องหลบลิขสิทธิ์ปะเนี่ย นอกจากรัฐบาลก็พี่โดมเนี่ยแหละครับที่ข้ามขั้วอยู่ทุกที่มาก่อนครับ
ช่างเทียบนะชิบหาย
เอ้าของจริงนุ้ยนี่เป็น
เลือกนะเนี่ย
อ่า
ไม่กี่คนที่
ไฮบริดไฮบริดนะ
อยู่สองสองค่ายได้อ่ะเอาดิต้องเบอร์ใหญ่ขนาดไหนไอ้น้องๆพวกมึงมันยังเด็กเพิ่งเกิด
ไฮบริดไฮบริดไฮบริด
นี่บอกว่าอัลบั้มของพี่โดมนี่คือร้านตลับใช่ไหมช่วงนั้นเรียกว่าร้านตลับ
พี่ร้านตลับทุกชุดเลยป่ะพี่
อ่าร้านอยู่สามชุด
สามชุด
ออก อาร์ เอส สี่
ซึ่งสามชุดเนี่ยชุดละล้านตลับนี่คือเอิดเลยนะโคตรโคตรเท่
แล้วแต่ก่อนศิลปินไม่เยอะไงทัวร์กระจายชุดหนึ่งทัวร์ประมาณ
ใช่
สามสี่ร้อย โชว์
โห
โอ้โห
ก็เกือบทั้งปี
อ่ะปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ก็คือ ก็คือโตในรถตู้อ่ะคำนี้เป็นเรื่องจริงเลยกินข้าวกล่องในรถตู้แล้วสมัยก่อนสนามบินยังไม่เยอะ
อ่า
และไอ้ไอ้ยิ่งทำให้รักในชุดแรกนี่ร้านตลับร้านตลับพี่
ชุดแรกครับร้านเลยครับร้าน
โอ้โห
เกือบเกือบสองล้านล้านล้านหก
โอ้ คือต้องเล่าให้เด็กๆฟังหน่อยพี่เด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่ทันสมัยก่อนเวลาไปต่างจังหวัดพี่ต้องขึ้นรถแห่ป่ะ
ได้ฮะ ได้ฮะได้ฮะ ฮะ ถูกต้องคือมันจะเป็น route เลยว่าลงจาก airport มาเนี่ยจะมีน้องๆไปรอรับที่ที่สนามบินละออกมาปุ๊บเนี่ยนั่งรถตู้มาหน่อยนึงเขาจะมีจุดรถแห่มาให้ขึ้นละนึกภาพของคนหาเสียงอะ
ครับ วนในเมือง
อ่า
วนอยู่ในเมือง
วันนี้ครับพบกับคอนเสิร์ต domepakornlam ครับวันนี้พบกับตัวเป็นๆมาแล้ววันนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
นั่นเลย เอ็กเอ็กโคก้องๆหน่อยประมาณนั้น
แล้วพี่ทำไงพี่ก็ยืนแค่
พี่ก็ยืน
ก็ยืนโบกมือบางคนก็รถมันจะช้า
โบกมือ
อ่า
มอเตอร์ไซค์ก็ขับตาม
อ่า
กรีดการ์ดกรีดการ์ด
บางคนก็เอาเอาเทปมายื่นขึ้นมาแล้วก็เซ็นแล้วก็ยื่นให้รถก็จะมีเกี่ยวเกิลกันล้มด้วยนะแต่
เช่น
เคยเคยเคยแบบโดนหนักๆสุดประมาณไหนพี่เขย่ารถตู้อย่างนี้เคยปะ
ก่อนเนี่ย อุ้ยรถตู้มีบุบเลยแหละครับแต่ก่อนแล้วยิ่งโดยเฉพาะเข้าไปคอนเสิร์ต
โอ้
พี่ลงไปแล้ว
พี่อยู่ในรถ
ตอกรถตู้เลยพี่ลงตอก
ไม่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 
ตอกตอกรถตู้บุบเลยพี่
มีคนมาล้อมรอบ
ออกเขาอยู่ในรถ
อ่าใช่พี่โดมอยู่ในรถ
คนอื่นทำให้ยุบไม่ใช่พี่โดมลงไปแล้วรถยุบไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ใช่โอ้โหนึกว่าโอ้นึกว่าตอกสดกันโอ้โหรถตู้ยุบเลยแสดงว่าของจริงแล้วแสดงว่าของจริงแล้ว
พี่โดมไม่ใช่ฮักไอ้เหี้ย เออ
<laughs> มีแบบที่เขาเล่ากันไหมพี่ขับมอเตอร์ไซค์ตามไปโรงแรมพี่ไปถึงโรงแรมไปเคาะห้องอย่างนี้มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
อ๋อคอเอมี
อุ้ยผมเจอ advance แบบเขาเขารู้ด้วยผมจะนอนห้องไหนแล้วเขาก็ไปเปิดห้องข้างๆไว้เลย
อุ้ยแล้วได้มีจอยอะไรไหมพี่
แล้วห้องเป็นห้อง connect ป่ะพี่ห้อง connect ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ห้อง connect ไหมพี่
มันยังไม่ connect ฮะมันยังไม่ connect ฮะแต่ว่า
<laughs> แล้วพี่พยายาม connect ไหมพี่
ผมก็พยายามดูดูอยู่
อ่า
หรือว่า
พูดแต่ว่าถูตะเคาะห้องนี่คือเรื่องจริงเลยใช่ป่ะ
มีมี
คลาสสิกนะ
เคาะปุ๊บปุ๊บเอาแชมพูมาให้ค่ะ
เป็นเหมือนแบบพนักงานโรงแรมอย่างเงี้ยพี่
อะไรประมาณนั้น
แล้วพี่เอาดึงเข้ามาให้เขาสระผมไหมหรือไง
ก็ดึงแขนมาก่อนอยากรู้ว่าแชมพูยี่ห้ออะไร
อุ้ย
อ๋
อ๋อ
มันมี
แล้วปล่อย
อ อ่า
ฮะ
แล้วปล่อย
ปล่อยขวดแชมพูปล่อยขวดแชมพู
แหม ปล่อยกูจะพูดแต่จับมือไว้แน่
ชอบไหมชอบไหม
ชอบชอบแบบนี้ชอบ
อ่าฮะ
มี Mission Four Project
ครับ
โอ้โห Mission Four นี่คือล่าสุดผมเล่นสี่แยกปากหวานพี่ผมเพิ่ง
ครับรู้อยู่โอ้ได้เกียรติเป็นเกียรติมากเห็นอยู่ว่าเล่าอยู่ว่าเล่าอยู่
cover เป็นพวกพี่ หูตีดีดีตีดีลีตีดีดีนี
<laughs> ว่าเล่าอ่ยู่
โอ้โห
ฮะ
พี่โดมโคตรหล่อเลยนะเว้ยพี่
ใช่ตอนนั้นน่ะสุดอะ
เออเนาะ
เป็นปรากฏการณ์
ตอนนี้กลับมารวมกันด้วยนะกำลังเพิ่งจะทัวร์กันอยู่ใช่โหทำการบ้านดีมากเลยอะทีมงานผมชอบมากเลย
อุ๊ย อุ๊ย Mission Four Project ทัวร์คอนเสิร์ต
ทัวร์คอนเสิร์ต
ฮะ
สองพันยี่สิบสาม
ใช่ครับ
โห
สมัยนั้นเบบี้บิงโยกกระจาย
แต่แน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 ่นะแต่แน่แน่นี่ที่เหนือธรรมชาติ
เป็นปรากฏการณ์
เบบี้
อันยิ่งใหญ่ปรากฏการณ์นี่
เจ็บ
รักนั้นยิ่งใหญ่ดินน้ำลมไฟ
ใหญ่เป็นดินน้ำลมไฟ แล้วชอบเป็นลีกีตาร์กีตาร์กีตาร์ตรงตรงไอ้เนี่ย
ติดลิอะไรนะ
ลีกีตาร์ ไอ้ Generation Next นี่มันมัน
Generation X ป่ะ
X
X นี่มันก่อน Mission โฟร์
ครับ
แล้วไอ้ Generation X นี่มันคือเพลงอะไรนะพี่ยุคนั้นมัน
ก็มีไอ้ We are Generation
เย
ใช่ไหมจำได้นะ
โด
<laughs> จำได้ด้วยเหรอโอ้
นี่แหละ
จำได้
I love a generation อาจมีหลายอย่างแตกต่างกันไป
โอ้ ชอบท่าพี่อาร์ตอะเหมือนแรปเอกแรปเอกเลยอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
แรงจังเลย
โจโจ
เนี่ยห้องสตูพี่โดมอย่างสุดครับอันนี้เรื่องจริง
โอ้โหไม่หรอกครับไม่หรอก
ยุคที่พี่โดมทำห้องอัดอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าหนึ่งในห้าของห้องอัดที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นของเมืองไทย
ครับ มาก พี่โอ๊ตไปเที่ยวมาแล้ว
แล้วตอนนี้เพียงยังยัง
ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่แต่ห้องกินเหล้าไปแล้วตอนนี้ ก็คือเวลาไม่มีคนเหล้าก็ถอดแจ็คมาแหละถอดแจ็คมาแล้วก็
เครื่องที่ไอ้เครื่องที่เห็น ไอ้เครื่องที่เห็นนี่มันใช้ไม่ได้ช็อตไปหมดแล้ว
หลังยัดกลับเข้าไป ใช่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ฮะยังอยู่
ครับผมแต่นอกจากอ่ะทำหนังเป็นนักนักร้องพี่เล่นละครด้วย
ฮะ อ่า ใช่
แล้วละครตอนนั้นดังชิบหายรักไม่มีวันตาย
โห นี่
นี่กันไอ้เฮียกัน
ไอ้การเหรอใช่ป่ะ
ไอ้เฮียกัน
ตีสามยังแห่จะกัดคอกันอยู่เลย เออผมเล่นกับการหลายเรื่องมากครับสนิทกันจริงๆไม่อยากเล่นเลยนะเอาตรงๆไม่อยากเล่นเลยเรื่องนี้
สุด
เพราะไอ้กันนี่แหละฮะ
<laughs> ไม่ใช่มันเหนื่อยเล่นละครมันเหนื่อย
อ๋อ อ๋อครับครับเจ้าพ่อ
เออ
vlog ยุคแรกของเมืองไทยอัพคลิปเป็นพันใน YouTube
สุดๆเนี่ยมีแต่คนบอกว่าพี่คลิปเซ็ตผมเนี่ยคลิปเซ็ตผม
เฮ้ยเป็นพันจริงๆเราตกใจมากเหมือนกัน
คนดูเยอะมาก
ไม่เว้ยคือมันเริ่มมาจาก iPhone มันถ่ายวิดีโอได้แล้วมันมีฟังก์ชันว่าโหลดวิดีโอ to YouTube
อืม
เลยพี่ง่ายๆดิบๆเลย
เลย iPhone สามอะไรอย่างเงี้ยดิบๆแล้วโทรศัพท์ยังเป็น Edge อยู่เลยนะโหลดเครื่องร้อนอ่ะคลิปหนึ่ง
อ่า
ยังไม่มี สามจี
สามจีสี่จี
ไม่มีสี่จีไม่มี
พี่โดมคลิปคนพี่เซ็ตผมคนดูสองล้านนะพี่มากเพย์อาร์ตอีกอะมากเพย์อาร์ตอีกอะ เนี่ยลงทุนเป็นแสนแสนเลยคนยังดูห้าหกแสนพี่โดมแค่เซ็ตผมคนดูสองล้านมึงเอาสิ
แล้วก็ไปคืนนี้กูจะทำคลิปเซ็ตผม
นี่ผมมึงนะผมมึงนะ
<laughs> พูดถึงภรรยาพี่โดม
ครับมากครับผม
น้องเมทัลคือน้องเมทัลนี่คือเป็นลูกของพี่พี่หลัง
พี่หลังใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่าในงานนั้นเรามีส่วนร่วมนะอาร์ต
ต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆขอบคุณ
ในงานแต่ง พี่อุ้ยยินดีมากครับ
ยินดี
มาก
พี่
ดีครับพี่ยินดีครับ
อาร์ตเป็นพิธีกร
น่ารักมากๆเลย
ผมไปเป็นนักร้อง
ครับ
คือเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักกันน่ารักหมดเลยวันนั้น
ในงาน นี่
ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำไมพี่โดมถึงเลือกผมและโอ๊ตในในงานวันนั้นนะพี่
เออ
ก็เรารู้จักกันแล้วเราเหมือนเจอกันอยู่เรื่อยๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นพิธีกรที่น่าจะเหมาะดีกับงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> แล้วพี่พี่ไปจีบกันยังไงอะพี่พ่อพ่อน้องดุมากเลยนะ
เออ
คือคืออ่าดุฮะแต่ว่ามันเรื่องคือเราทำค่ายเพลงตอนนั้นแล้วเราอยากได้
ครับ
girl group เรารู้จักพี่อู๋ครูอู๋ดีแดน
ครูอูดี
อ่า
อ๋อครูโอ
แดน
เราก็เลยยกหูไปหาว่าพี่อู๋ครับมีน้องที่เป็นประมาณ mood ประมาณนี้โทนแบบนี้นะอะไรที่เรา
grouping มาให้หน่อย
กรุ๊ปมาให้หน่อยพี่อู๋บอกเฮ้ยมีน้องคนหนึ่งเลยชื่อเมทัล
อ่า
ตอนนั้นก็เอะใจคนอะไรวะชื่อเมทัล
ไอโตชื่อโคตรร็อก
เออ
ชื่อโคตรร็อก
พอมาถึงก็เจอเขาอะไรเงี้ยเราก็ถูกใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออน่ารักดีใช่
อ่าน่ารักดี
ตอนจีบพี่หลังมีแบบ
งงแง่งไหมพี่มีแบบเฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ลูกกูเฮ้ย
ลูกพี่เว้ย
คือแกไม่แกไม่รู้ว่าเราจะมาแบบไหนไงก็ดูแบบเอ๊ะเจ้าชู้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าซึ่งพี่ไม่
โอ้โหจะเหลือเหรอโอ้โหจะเหลือเหรอดู
ก็เขาพูดเรื่องเคาะประตูจับขวดอยู่เมื่อกี้ไอ้อาร์ตมึงก็จะไปถามไอ้เฮียเอ้ยสอนจระเข้ว่ายน้ำ
ท้ายสุดแล้วแกแกก็อยากสร้างความแน่ใจว่าไม่ได้มามาหลอกกัน
อ่า
อ่
อะไรเงี้ย
แต่มีแต่มีแบบพ่อเขาดีองดีเอ็มมาเฮ้ย
า
มีมี
มึง
อุ้ย
มีมีมี
เล่นเล่นกับลูกเดี๋ยว
มีด้วยฮะ
มีมีใช่แล้วชอบฮาตรงนี้ว่าเป็นเป็นเพจค่ายด้วยนะที่
มึงโดนอะไรมีไหมมีมีมี
ดี เอ็ม มา
มึงต้องดู message ก่อนนะ message น่ากลัวมากนะถ้าไม่หยุดยุ่งกับลูกของผมคุณจะหยุดหายใจคุณโดม
ฮะ
เฮ้ยโอ้โห
โคตรร็อกอะร็อกมากร็อกมาก
แล้วแล้วส่งอีโมจิเป็นรูปนี้
<laughs> มีด้วยเหรอแต่ก็แน่นอนแต่งงานกันมาแล้วก็คบมาถึงปัจจุบันนี้
สิบเอ็ดปีแล้วพี่ฮัท
เออพี่หลังที่ดีเอ็มมาหาหลังหลังซีรีส์ฟูป่ะครับไม่ใช่นะครับโอ้ยไอ้ชิบหาย
หลัง
ทำไมต้องอธิบายเยอะจังเลย
เอ
ผม
เนี่ย
อ
deadlock มาเลยนะ
ครับผม
หลังนี่หลังนอกหรือหลังในฮะ
เออ
มีจริงเหรอ
เออ
ในประเทศในประเทศ
เออหลังนอกก็อุ่นใจแต่ว่าหลังในอุ่นจังขอโทษครับพี่
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ช็อตโคตรเท่
แต่วันนี้พี่โดมมานี่คือ
เพลงใหม่
เพลงใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่อาร์ต
เพลงใหม่
ชื่อเพลงว่า
อิสระครับผม
อิสระ
อ่า
เพลงนี้เป็นแนวไงพี่
อิสระ ใช่ครับ
จริงๆก็เป็นเพลงช้าร็อก ballad นะฮะแต่มันมีเครื่องสายมี
ครับ
string มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความหนักหน่วงมีแบบ distortion กีตาร์มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือซิงเกิลที่ห้าละ
ใช่ครับ
อัลบั้มหกวอตเก้าใช่ไหมฮะ
Six was nine
อ๋อครับ
ได้หกก็ได้พี่เหมือนกันเราคนไทย
แต่ว่าปล่อยในค่ายตัวเอง
ครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
Iconic Record อ่
ใช่ครับ
อ่า
าฝากเพลงพี่โดมนะ
ครับฝากนะครับ
อิสระ
อิสระ
ไปฟังกันได้ที่ Iconic
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
Search เจอเลยอิสระ
search ได้เลย search ชื่อผมกับเพลงอิสระก็ได้
อ่า
อ่า ข่าววันนี้ครับเป็นข่าวที่คนที่มีลูกเยอะพี่โดม
ครับ ครับผมนี่
อ๋อเฮ้ยผมดูละคนจีนเนี่ย
ใช่
เออ
มณฑลโจ้เจียงวัยสามสิบสี่ปีครับพี่โจ้เจียงโจ้เจียงครับ
โอ้ มันตัวอะไรนะฮะ โอ้โห
เขาบอกว่าตอนนี้มีลูกหมดเก้าคนแล้วพี่
ครับผม เก้าคน
ในช่วงสิบสามปีที่ผ่าน
แต่เขาบอกเขาตั้งใจจะมีกี่คนนะ
สิบสอง
สิบสองเลยเหรอ
ให้ครบนักสัตว์เลย
ก่อนที่จะดูข่าวเนี่ยเห็นข่าวที่เขาเขียนมาว่าคุณแม่มีลูกเก้าคนน่ะในใจกูก็คิดว่าโอ้โหเขาจะเลี้ยงลูกยังไงนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้แบบว่าเราเลี้ยงลูกคนนึงมันใช้เงินเยอะมาก
ยังเหนื่อยเลยใช่
ใช่
แต่แต่ดูจาก background บ้างข้างหลังแล้วโอเคเขามีสิบสองก็ไม่แปลกครับผม
ถ้าทางจะมีเงินอยู่อะ
ดู chandelier ข้างหลังสิครับโอ้โหน่าจะอันใหญ่อยู่
น่าจะสบายอยู่
ครับผม
บอกแล้วคนเป็นห่วงเรื่อง การเลี้ยงเนี่ยสามีของเธอเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีรายได้มหาศาล
ครับ
นะอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่แล้วมีพี่เลี้ยงหกคนคอย
อืม
โอ้พี่เลี้ยงหกคน
ดูแล โอ้สบายอ่ะ
อืม
เขาบอกทำไมถึงเขาอยากมีลูกเยอะนะเขาบอก
พ่อยีนดีไหม
สามีของเขามียีนที่ดีเลยไม่อยากเสียโอกาสในการมีลูกเพราะว่าอยากได้ยีนคุณภาพแบบนี้
ประมาณนั้น
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ฮะ
เห็นไหมรีวายพี่รีวาย
โอ
โทษครับพี่ครับเงียบเลยครับเงียบคลิป
้ เออ
น้องเกาหัวเลยอ่ะ
ขอบคุณข่าวนะครับจาก Facebook Cat Dump นะครับ
อีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวของพี่แมว
เออ ครับ
นะพี่แมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
อืม
ยุคนั้นก็คือเกี่ยวพี่โดมอยู่นะ
ใกล้ๆกันอยู่
อ่า
ยุค
นะ
รู้จักเคารพเคารพด้วยความเคารพ
สองพันยุคอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกันอยู่
พี่แมวเขามอบกีตาร์ให้กับน้อง
ครับ
เออใช่ใช่ที่โดนทุบไปใช่ไหม
คนหนึ่งนะครับ ใช่
ใช่นี่เป็นกำลังใจให้โอมฝึกซ้อมเยอะๆนะครับ
ก็
ดีสุดยอดเลยนะ
ครับ
คือนอกจากเขาให้กีตาร์แล้วเหมือนเขาให้เรียนฟรีด้วยถูกป่ะ
เรียนฟรีด้วย
ให้เรียนกีตาร์ด้วย
พี่แมวสอนด้วย
ซึ่งบอกก่อนนะบอกเด็กๆทุกคนก่อนนะพี่แมวอ่ะเล่นกีตาร์เก่งมากนะ
มากครับ
อืม
แล้วเขาไปทางแจ๊สด้วย
เล่นแจ๊ส ใช่เล่นแจ๊สเล่นบลูส์
อ่า
เพราะว่าเขาเขาจะเป็นแก๊งแก๊งกับอาจารย์เด่น
เล่นดนตรีเก่งทั้งบ้าน ใช่ใช่ใช่
อาจารย์เด่นนี่คืออาจารย์ผมที่สอนตอนรังสิต
ใช่ เอาเหรอโอ้
ใช่ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์เด่น
โอ
อื้ม
แล้วก็เคยเห็นพี่แมวแกมาสอนแจ๊สสอนอะไรอยู่
อ๋อโอ๊ตโอ๊ตก็เอกกีตาร์เหรอ
ผมผมเรียนร้องพี่แต่ผมเรียน music production
เอกร้องโอเค ว้าว
แล้วก็เคยเจอพี่แมวเขามาเล่นกับอาจารย์เด่นพี่แมวเล่นกีตาร์เก่งมาก
อ่าโชคดีนะโชคดี
เยอะๆเว้ย
ดี
เออแล้วก็
มากเลย
มากๆดีมากๆใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสได้เรียนพี่แมวมึงตักตวงวิชามาเยอะ
เขาบอกสุดท้ายพี่แมวนี่ตอนนี้สอนกีตาร์แจ๊ส
ครับ
เลยดึงน้องเข้ากลุ่มเพื่อเรียนเพื่อสอนน้องฟรีด้วย
เออ
ครับส่วนโรงเรียนตอนนี้คุณครูไม่ต้องพาน้องแล้วพี่แมวมีลูกสิบสองคนเลยครับคนละคนคนละข่าวฮะ
เออ อ่าไม่ใช่คนละข่าวนะครับคนละข่าว
ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับผมสอนแจ๊สนี่แจ๊สชวนชื่นหรือเปล่าครับแหมเอาพี่โอ๊ตไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์บุญเลิศเหรอครับไม่ใช่นะครับอันนั้นตอนนั้นเรียนลีลาศครับ
ครับ
ครับผมไอสัตว์สบายใจเนาะครับ
พี่โอ๊ตคาบ้านเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้เละกินข้าวไม่ได้ไปสองวันเลยครับ ครับผมข่าวสองหนึ่งไปไหนครับโอ้อ่านไม่ไหวครับจะร้องไห้ครับ ครับผมตอนนี้สนิทกับทุกคนแล้วครับแต่ว่าไม่อยากสนิทกับนูนเยสครับ
<laughs> อุ๊ย
อุ้ยโห
เฮ้ยเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอม
เอ๊ะหน้าเอาสวัสดีจ้า
โอ
อุ๊ย
ทำไมหน้าเราคุ้นจังเลยอ่ะ
้
อุ๊ยทำงานอยู่เหรอครับเนี่ยอยู่ร้านอาหาร
ใช่ค่ะอยู่ร้านอาหาร
อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อแถวไหนครับแถวไหนแถวไหน
ครับ
เชียงใหม่อะค่ะอยู่
อ๋ออยู่
โอ้เชียงใหม
เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยเหร่อครับโอ้
โอ อ้ยู่โซนไหน
อยู่ ตรงเซนเฟสค่ะ
เป็นไงบ้างครับตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กสบายดี
แล้วมามา
ดูดิดูดิ
เสียงเหิน
เสียงแหบเหมือนกัน
ดูดิ สตาร์พี่โดมสตาร์ ครับผม
เห็นหน้าพี่โดมก็สบายสบายดีเลยอ่ะ
ครับผมเหมือนกันเลยพี่
หายป่วย
ใช่
เห็นตุ๊กติ๊กพี่พูดก็สบายเลยตอนนี้
โอ้น่ารักเชียว
ใช่
ตอนนี้หนูทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ่า
น้องตุ๊กติ๊ก
เป็น interior designer ค่ะ
เก่งจัง
พี่โดพี่โดมกำลังทำบ้านอยู่เลยเนี่ย
ค่ะ
เอาแล้ว
อ่า
เอาแล้วทำฟรีได้ไหมล่ะทำฟรีได้ไหมล่ะ
โอ้ย <laughs> ถ้าบอกว่าได้ล่ะคะ
ไม่รู้เขาทำมือ
เออไม่แล้วหนูมาทำงานกับคนที่หนูแบบปลื้มอย่างนี้แล้วหนูจะจะไหวเหรอมันเสียอาการหรือเปล่า
ใช่
ก็เสียสติไปเลยอะค่ะ
อุ้ย
อ๋
เอามาทำบ้านผมไปละเอามา
อ
อ๋อเดี๋ยวคิวหนูยังไม่ว่างนะคะสักเดือนหน้าแล้วกัน
อ้าว
โอ้เบ้าหน้ามีผลเบ้าหน้ามีผลใช่
โอ้เจ็บเจ็บปวดสัตว์เออแล้วเป็นแล้วเป็นดีไซเนอร์อย่างนี้เคยออกแบบบ้านให้แฟนตัวเองไหมครับ
เออ
พอดีว่ายังไม่มีแฟนนะดิตอนเนี้ย
อ๋อ โอเค
โอ้
โอเค
โห
โอเคจะได้สบายใจพี่ไม่เป็นไรเราจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนดี
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
ใช่
ครับผมตอนนี้เรามีเวเล่นละเรา
คำถามเปิด
อ่า
มีเวเล่นละ
ปลายเลยนะ
ผมถามให้ชาวเน็ตชาวเน็ตมันอยาก
ฮะ อ๋อโอเค
ใช่
รู้
ได้ผม
คุณดูติ๊กชอบผู้ชายแบบไหนล่ะครับ
ติ๊กชอบผู้ชายหน้าตี๋ใส่เสื้อยาว
อุ้ย โอ้
ลุคซีโอแต่ว่าเป็นยิ้มเก่งใช่
โอ้ อืม
เป็นผู้ชายดูแล
อืม
ผู้ชายดูแลตัวเองงอืมไม่น่าใช่กูกับมึงเพื่อน
ใช่ ว แต่ต้องเป็นผู้ชายฉลาดด้วยนะคะต้องต้องห้ามโง่
อ่ะพี่พี่อาร์ตใส่เสื้อแจ็คเก็ตก่อน
ไม่ได้ตรงคำว่าฉลาดครับพอดีโง่ครับพี่
<laughs> แต่ชอบมากนะจังหวะที่น้องเขาบอกไม่มีแฟนเมื่อกี้กูเห็นตาน้องเขาเลิ่กลั่กอยู่นะอ่ะหนูหนูมีอะไรจะคุยกับพี่โดมคะ
อ่า <laughs> นะ
ต้องพี่โดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะ
จริงๆก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ
ทำไมถึง
เฮ้ยอันอันนี้ไม่ใช่แค่น้องนะพวกผม
ไม่มี
ผมก็อยากรู้พี่
ก็อยากรู้
จริงเหรอ
ใช่นะ
ว่าพี่ทำยังไงให้พี่ยังเป็นแวมไพร์ขนาดนี้
จริง
จริงๆก็ใช้ชีวิตปกติเลยนะครับ
กิจวัตรประจำวันพี่โดมทำอะไรบ้างครับในการดูแลตัวเอง
ตุกติกเฮ้ยแต่เราตื่นวิ่งตั้งแต่เช้า
อ่ะตื่นมาวิ่งก่อน
อ่าเราวิ่งเราชอบวิ่งก็วิ่งเจ็ดโล
กี่นาทีพี่
โอ้
ใช่เราวิ่งเจ็ด
เยอะนะพี่
เจ็ดโล
สวนรถไฟบ้านใกล้สวนรถไฟผมก็จะวิ่ง
เจ็ดโลนี่ประมาณสักกี่นาทีพี่
ชั่วโมงได้ครับชั่วโมงใช่
ชั่วโมงหนึ่งโอเคทุกเช้า
ก็ไม่ถึงกับทุกเช้าแต่ว่าสี่วันต่ออาทิตย์ต้องมี
อันนี้คือวิ่งก่อนอย่างแรก
ผมว่าอันนี้ดีคือคือไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับไอ้ว่าเราจะดูดีไม่ดูดีแต่ว่าแต่ว่าประเด็นคือรู้สึกได้ว่างานดีสมองไบรท์
อ่า ครับ อ๋อมันเลือดมันฉีดเลือดมัน
อ๋อ
อ่าร้องพงร้องเพลงนิ่งขึ้นยืนระยะได้ดีขึ้นอัน
ฉีด ครับ ครับ
แล้วเรื่องอาหารมีการคุมไหมพี่
นี้ผมว่าเกี่ยว
เออ
ผมไม่ได้เป็นพวกแบบเหมือนแนวว่าต้องกินแบบอาหารแบบโอ้โหเป็น
กำหนดแคล
เออไม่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 ผมกินอาหารมนุษย์ทั่วไป
อ่าไม่ใช่ถึง ไม่ไม่ถึงขนาดอาหารนก <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
อาหารนกอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาแต่ว่าผมก็จะไอหมูกรอบเนี้ยผมไม่กินก็พยายามอะไรที่มันมันผมไม่กินกินผักให้มัน
อ่า
เลือกกินมากขึ้น
เยอะหน่อย เลือกกินมากขึ้นแค่นั้นเองแต่ว่ากินปกติวิตามินนี่ก็กินเหมือนเดิมนะ
ครับ แล้ววิตามิน อ่า
กินเหมือนแบบที่คลิป Socialcam สมัยก่อนใช่ไหม
ถูกโซเชียลแคมโอเค
อะไรอย่างงี้
พี่พี่ยังพี่ยังกินแบบนั้นอยู่ป่ะยังมันกำกำอยู่ป่ะพี่
กินอย่างนั้นอยู่นะ
ทีนี้วิตามินขอลึกนิดนึงอะไรบ้างที่ผู้ชายอย่างเราควรกิน
เออ
โอ้เยอะมาก
ซิงค์ซิงค์นี่ควรกินไหมพี่ซิงค์
ซิงซิงควรครับซิงควร
ซิงค์ควรนะ
astaxanthin ช่วยเรื่องให้อนุมูลอิสระไม่เกิดในตัว
ช่วยอะไร อ่า
พูดง่ายๆมันจะต้านไปถึงมะเร็งอะไรพวกนี้เลย
ได้เลย
อ่า
คืออนุมูลอิสระมันทำให้เราโทรมแก่เซลล์เสื่อมและอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่หมอทุกคนอันนี้คือผมไม่ได้มั่วเองนะหมอทุกคนแนะนำให้กิน
และวันนี้พี่โดมเขาก็ติดมาด้วยนะครับ
มาแล้วฮะเดี๋ยวย่างก่อนดิ
กับนะครับผม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาไม่มีเอาไม่มีเอา
มา
อ่าไม่มีไม่มี
จังหวะเมื่อกี้เหมือนพี่โดมโฆษณาเหมือนกัน
เหมือนเลยนะไม่ไม่ยังยังพูดยังแป๊บหนึ่งมันต้องมีมีวันหนึ่งเนี่ยพี่เกิดปัญหาว่าโอ๊ตนะ
ไอ้เหี้ยน่าเชื่อถือชิบหาย และพี่ก็ไปเจอสิ่งนี้ครับ
อ่าใช่มันต้องมีปัญหามาก่อน
อันนั้นไปรอดูแฉ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยคุยคุยกับเขาก่อนคุยกับน้องอุ้งอิงก่อน
ใช่ครับ มีสองอย่างแฉกับคุยแซ่บโชว์
อันอันอันไหนที่มันเป็นหลักไหมพี่
แล้ว หนูหนูกินวิตามินไหมจ๊ะ
กินค่ะหนูกินอยู่
วิตามินอะไรคะวิตามินอะไรคะ
หนูกินอ๋อ
กิน
นูเซล่า
อ๋อ
อ๋อ
กินซิงค์ไหมหรือกินกอล์ฟ
แล้วไปอยู่ใสล่ะไปกินอยู่ใสล่ะฮะอ๋อนูเซล่า
ครับ
อ๋อเฮียพี่กูได้ยินว่าอ๋อไปกินอยู่ใสล่ะโทษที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 
ข้ามของกูไปเถอะไม่เป็นไรไม่น่าจะดีเท่าไหร่หรอก
อยากไปเชียงใหม่มากครับตรงเต็กอยากไปมากไม่ชอบเชียงใหม่ไม่ได้ไปนานละพี่โอ๊ตก็ชอบนี่เชียงใหม่อะ
อุ๊ย ผมชอบเชียงใหม่มากนี่ผมกำลังจะมี
รู้
plan โอ๊ตอาร์ตอุนขับรถขึ้นเชียงใหม่กันอยู่
จริงไหมเนี่ยแล้วทำรายการไปด้วยนะ
ใช่พี่ ใช่
เด็ดเลยนะ
สนใจไหมพี่
ก็เนี่ยได้นะแล้วก็เดี๋ยวเชิญน้องตุ๊กติ๊กเข้ามาเป็นเกสต่อ
อุ้ย อุ้ย ถ้าพวกพี่ไปแบบพวกพี่ไปแล้วตุ๊กติ๊กมาแวบมาหาพวกพี่ได้ไหม
พาเที่ยวได้ไหมอ่ะ
เออพี่โดมไปหรือไม่ไปอย่างเงี้ยมาดูแลได้ไหม
ยินดีเจ้
อ่
อุ
า
้
า
ย
ตอนนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้างคะเชียงใหม่
น่าจะเป็นแถวเซนเฟสนะคะบนบนคอนอ๋อไม่ใช่
อ๋ออุ๊ย
ถ้ามาเชียงใหม่ก็มามา
ไปได้เหรอ
บนคอนโดบนคอนโด
มาวอร์มก็ได้มาท่าช้างก็ได
อากาศเป็นไงบ้างจ๊ะตอนนี้ฝุ่นไม่น่ามีแล้วมั้งใช่ไหม
้
เอาจริงพี่โอ๊ตกับพี่อาร์ตไม่ค่อยชอบท่าช้างหรอกครับ
นะ
ชอบ warm up ชอบ warm up
ครับ
เออ
ชอบท่าอื่นครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพาพี่ไปวัด
โอ้ไม่
พอดี
เออ
ต้องวัดไม่ต้องวัด
ว่าเข้าวัดทำบุญ
ไม่ไม่ต้องวัดโอ้ยพวกเปียกมันมันทับท่ามาทุกวันอยู่แล้วดูดูแลทุกวัน
ใช่ไม่ต้องวัดผม แล้วปกติทานซิงค์หรือทานก๊อกอะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ลองลองดูที
ซิงคือสังกะสีไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
โอ้ยชิบหาย
แล้วตุ๊กติ๊กดูแลตัวเองไหมเพราะก็ดูเออไม่ไม่เบาน่ารักอ่ะ
เออ อะไรนะ
ไม่เบาเออ
เออเออ
พยายามหลับถ้าสมมติว่าร่างกายเราต้องหลับเพียงพอเนาะเพราะว่าเราทำงานดึกมากเราจะบังคับให้ตัวเองหลับมีงานแค่ไหนเราก็จะต้องนอนแล้วก็กินวิตามินแล้วก็กินยากันแดดหน่อยเพราะหนูเป็นคนไม่ได้เป็นคนขาวอะค่ะอืมเป็นผิวสีอะไรเงี้ยกินยากันแดด
อ่า อ่า
อืม
ตอนเช้ากินวิตามิน
ยากันแดดด้วย
กินยากันแดดเลยเหรอบีบหลอดนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีเป็นวิตามินไอสัตว์ คนเฮียแดก sunblock sunblock โอ้ย sunblock ไอ้เหี้ยสตาร์ท
ครบทุกคนละ
ใช่ใช่ใช่
sunblock ไอ้เหี้ยเป็นไก่เลยสัตว์เมื่อกี้งั้นเราเปิด warp หน่อยไหม
ได้เลย
ดูหน่อยว่าน้องเขาแบบเออดิสเซทุกเอกโอ้ชุดทำงาน
ดีส จุกจิก อ๋อนี่ลงลง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ไซส์
interior เอ
นี่ไง interior จริงๆด้วย
อ
โอ้ดูชุดลงทำงานมัน
เออ
อ่า
ดีเบอร์
เออโอ้โห
เข้าไซส์เข้าไซส์เขาเรียก
ใช่กระเป๋ายี่ห้ออะไรกระเป๋าดูกระเป๋า
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูเป๋าดูเป๋าดูเป๋าเป๋าเป๋าซ้ายซ้ายเป๋ากระเป๋าเป๋าเออโอ้โหย่อหลุยอะหลุยหลุยหลุย
ดูกระเป๋าดูกระเป๋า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  ซ้ายซ้ายดูกระเป๋ายี่ห้ออะไรอ่ะ ยิ้มแสงเปล่ายิ้มแสง
ไม่หลุยหลุยหลุยแอล
หลุยเหรอ
วี
ไอ้บ้าไม่ใช่
ไอ้เหี้ยทำไมมันดูไปดูมามัน เอ็กซ์ แอล วะเพื่อน โอ้โหไอ้ลงน้ำไปพวกเราลงน้ำเว้ยพวกเรา
อันนี้อันนี้สระน้ำเกลือป่ะน้ำเกลือใช่ไหม
นี่ในสารน้ำเกลือโอ้นี่มีแต่คนมาคอมเมนต์โอ้โอ้โห
อันน้ำเกลือโอ้โห
สวยมากสวยเป็นลมโอ้โหสุดๆเว้ย
ดีทุกรูปเลย
เออเออเออโอ้โหสุดยอดเลย
น่ารัก อืมโอ้โห
อุ้ย
อืมสวัสดีจ้
สวัสดีค่
สวัสดีครั
า
ะ
บชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิงค่ะ
สวัสดีจ้าน้องเอิงอยู่ไหนครับ
เออ
อยู่ห้องค่ะ
อื
เหรอแถวไหนล่ะ
ม น้องอยู่จังหวัดอะไร
ใช่
อยู่
ครับ
ใช่ใช่
อยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่
โอ
ค่ะ
อ๋อโซนมีโซนไหม
กรุงเทพ้
ตรงสะพานควายอารีค่ะ
โอ้
อ๋อ
ยรู้จักร้านกาแฟนานาไหมลูก
โหพี่ชอบไป
ไม่ค่อย
วันหลังไปทานเนาะเสาร์อาทิตย์
ใช่รู้จัก รู้จักทีเด็ดไหมลูก
อุ้ยโอ้โหเฮีย
ไม่ไม่ค่อยรู้จักค่ะ
โยกห้าสิบเหรอ โยกห้าสิบเหรอที่เด็ดโยกห้าสิบเหรอไออาร์ตอุ้ยสาวเยี่ยมาก
อ๋อพี่พี่อาร์ตไปด้วยเหรอพี่
ไม่เพื่อนเล่าให้ฟังครับพี่โดม
อ๋อครับ
อ่าน้องเอิงอายุ
ครับครับ
ค่ะ
เท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่เฉยๆค่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยถ้านอนอยู่เฉยๆแล้วไม่มีงานแล้วใครเป็นคนดูแล
อ๋อ
ใช
น้องเอิงครับ
่
แม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมีไม่มีคนมา offer แบบดูแลแบบพาไปทำงานไปแบบ
ใช่ ไปรับไปส่งเนี่ยมี
เออเออ
คำถามกรุยทางมากเลยนะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี
พี่โอ๊ตสนใจไหม
อืม
อ่า
คะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
โอบีอย่าร้องเสียงดัง เดี๋ยวดูจริงไอสัตว์
อยากถามอะไรพี่โดมนะคะ
เห็นพี่โดมชอบถ่ายรูปช่วงหนึ่งเลยค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าปกติชอบถ่ายคนหรือว่าชอบถ่ายวิว
ใช่ใช่
แล้วก็ชอบถ่ายกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องฟิล์มมากกว่ากันค่ะ
ชอบถ่าย อย่างแรกคือชอบถ่ายคนครับชอบ portrait แต่ว่ากล้องเนี่ยอะไรก็ได้เลยดิจิตอลก็ได้ฟิล์มก็ได้แต่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ยชอบถ่ายขาวดำหนูถ่ายไหมคะ
ถ่ายค่ะ แต่ว่ายังถ่ายไม่ค่อยสวยอะค่ะชอบชอบถ่ายแต่ว่าถ่ายออกมาแบบเวลาเห็นรูปก็คือแบบ
เอาเหรอ พี่โอ๊ตถ่ายเก่งมากเลยพี่โอ๊ตอ่ะให้พี่โอ๊ตไปสอนนี่
ใช่
very good เลย
สนใจนะคะพี่โอ๊ตปกติดูคนละม้วนอยู่อุ้ย
ครับ อ่า
วันละม้วนลูกวันละม้วน
วันละม้วน
อันนั้นมันคนละมวลลูก
วันละม้วน
อ่าใช่ใช่
พี่กำลังทำรายการใหม่แล้วคนละมวลเพราะว่าที่นี่ดูดกันฉ่ำเวอร์
เดินลอยกันมาเลยนะฮะ
จริงๆ โอ้ยคนละมวลลูก
อะไรยาสูบเข้าเหรอโรงงานยาสูบเข้าเหรอ
ไม่ใช่ยาสูบไอสัตว์พูดได้ไหม
อ่า
รอเทปต่อไปนะคะ
อ่า
แล้วเอิงชอบฟิล์มหรือดิจิตอลครับผม
นี่
ปกติชอบถ่ายฟิล์มค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเวลาถ่ายฟิล์มแล้วแบบว่ามันตั้งใจมากๆเวลาถ่าย
เนาะเนาะ ถูกต้อง
หนูหนูใช้กล้องอะไรอยู่คะตอนนี้
ใช่ถ้าเป็นกล้องฟิล์มส่วนใหญ่จะใช้ Contax ที ทู ค่ะ
โอ้โห
อ๋อดีเลย
นี่หนูมีรสนิยมนะ
ดีเลยใช่ดีใช่เลนส์ดีมากครับพี่โดมี
นี่เลือกซื้อของดีนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกัน ดีทู ดีมาก
ใครซื้อให้อะครับ
ซื้อเองค่ะ
โอ้แล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบกล้องดิจิตอลแบบยุค
อืม
สองพัน กล้องวาย
อืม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 
ทู เค อย่างเงี้ยกล้อง
อ่า
compact เล่นไหมล่ะเล่นไหม
ใช่ค่ะ เล่นค่ะ
ที่แบบพิกเซลมันน้อยๆอย่างงี้เนาะสองล้านอะไรแบบล้าน
ใช่ค่ะได้มาตัวหนึ่งก่อนที่แบบว่าจะปั่นราคากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายรูปจริงๆรู้หมดเลย อ๋อตอนนี้ราคาขึ้นไปแล้วด้วย
คือคือไอ้กล้องฟิล์มอะผมเข้าใจได้นะพี่
ใช่ค่ะ
ครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าฟิล์มก็คือฟิล์ม
อ่ามันมันอมตะ
ดิจิตอลคือดิจิตอลแต่ผมไม่เข้าใจ
นะ
format ไอ้กล้อง วาย ทู เคไอ้กล้องเนี้ยผมไม่เข้าใจ
จริง แล้วก็เจ๊งแล้วไม่รู้มีอะไรอะไรเงี้ยแบบไม่มี
คือเอาผมพูดจริงสมมติผมเป็นเจ้าของบริษัทถ่ายรูปนะผมพยายามพัฒนาเซ็นเซอร์แทบตายเย็ดแค่คนแม่งเอากล้องรูปกลับมาถ่ายรูปเก่าแล้วรูปดีจังเลยแล้วกูจะพัฒนาอันใหม่ทำไมอะ
แล้วนี่อยู่คนเดียวเหรอคะเนี่ย
อ่าอยู่กับแฟนค่ะ
อ๋อ
ไอ้ชิบหายเล่นตั้งนานไอ้เหี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เหี้ยช็อกชาช็อก <laughs> อ๋อถึงว่าเขาก็อยู่ด้วยกันดีแล้วเออ
อ๋อ
ใช่
อืม
น่ารักดี
เออก็จะได้
เออ
ช่วยกันสอนถ่ายรูปโพสท่าอะไรกันไปเนาะ
เออ เออ เราก็จะไปจะไปนี่สิแล้ว
อืม
เนาะ
แฟนเป็นคนถ่ายรูปให้หรือเปล่าฮะ
ใช่
อ
อ่
ค่ะ
ืมถูกถูกใจไหมเวลาแฟนถ่าย
า แล้วเออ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 
เอออยากรู้
แฟนเป็นผู้หญิงค่ะแล้วก็ถ้าถ่ายไม่ถูกใจก็คือจะโมโห
อ๋อโอเค รู้มุม
อ่า
เอาเหรอ
ก็คือต้องถ่ายจนกว่าจะถูกใจ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ่า
เปิดวาร์ปน้องหน่อยไหมจะได้ดูว่ารูปที่
อ่ะดูหน่อย
อ่าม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 า
เขาถ่ายฟิล์มสวยขนาดไหนอะ
แฟนถ่ายให้ด้วยสวยไหมอาจจะได้ดูกัน
เออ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 โห
นั่นทะเลเหรอ
เออ
วันนี้บนเรือเรือโอ้
โ
แต่น้อง
สวย
ห
เขาน่ารักดีนะฮะ
นี่นี่แฟน
เขาสดใสดี
ถ่ายรูปสวยนะเขาก็จัดคอมพง compose ดีนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่เก่งกาจเลยล่ะ
ใช่ป่ะส่วนใหญ่รูปรูปในใน ไอ จี นี่แฟนถ่ายให้ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโอเคเลย
แต่ว่ารูปรูปล่าสุดคือจริงๆใช้กล้องดิจิตอลถ่ายแต่ว่ากล้องแบตหมดกลางทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ใช้กล้องแบบดิจิตอลเก่าอะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเอาจริงๆป่ะพี่ว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มือถือก็สวยแล้วนะ
ก็สวยแล้ว
ใช่เลนส์ดีมาก
มือถือก็แบบใช้แอปใช้อะไรที่มันเป็นฟิล์มมันก็ work ใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช่
เออสวยเลย
ค่ะเดี๋ยวนี้แบบถ่ายสวยก็คือสวยเลยอะจริงๆก็มีอีกคำถามค่ะที่อยากรู้ก็คือแบบพี่โดมคือทำงานมาหลายอย่างใน
ได้สิ
ค่ะ
วงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยอยากรู้ว่ามีอะไรใหม่ๆที่อยากลองทำไหมหรือว่าเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยค่ะจะทำงานอะไร
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักร้องอ่ะอยากเรียนฟิล์ม
โอ้เป็นผู้กำกับอะไรเงี้ยพี่
ใช่อยากอยากทำหนังอาจจะว่าชอบศิลปะตั้งแต่เด็กเลยจ้ะเอาที่ใกล้ตัวสุดก็น่าจะเป็นช่างภาพถ่ายภาพแฟชั่นแล้วกันเพราะว่าผู้กำกับหนังนี่น่าจะยากคงต้องศึกษาต้องเรียนอีกเยอะเออไง
อ่า แต่น้องก็ยิ้มน่ารักมากเลยนะพี่
ใช่เขาเป็นคนน่ารักครับ
ก็เขาเป็นคนแบบคุยแล้วแบบพี่ยิ้มตามตลอดเลยมันน่ารักอ่ะ
ฮะ ใช่
หวานหวาน
เออถึง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าแฟนรัก
ดีใจกับแฟนของหนูด้วย
ไม่เป็นไรกูประชดเฉย
พี่โอ๊ตไม่รักหรอ
<laughs>
มึงไม่ได้แดกกูหรอกเออ มึงมีแฟนราคา ฉันไม่หลงคารมเธอง่ายๆหรอกเออสุดท้ายครับพี่โดมฝากเพลงหน่อยพี่
<laughs> ครับผม อิสระครับเพลงใหม่จากอัลบั้มใหม่ด้วยนะใช่ก็ไม่ได้ทำอัลบั้มนานมากเพราะว่าก็ไปทำเพลงละครไปออกเป็นซิงเกิลอย่างเดียวก็พยายามจะรวบรวมทำอัลบั้มให้เสร็จยังไงก็ตามเข้าไปดูทุกระบบเลยครับสตรีมมิ่งทุกช่องทางรวมถึง
ครับ ครับ ครับ
YouTube ครับผม
ครับแล้วก็เร็วๆนี้มีงานอะไรอีกไหมพี่
อ่า Mission โฟร์
มิ
อ่า Mission
Mission
อ่าคอนเสิร์ต
โฟร์
Four
คือตอนนี้เนี่ยอ่า Mission โฟร์ หลังจากกลับมารวมกันที่คอนเสิร์ตที่ Impact ที่ผ่านมาก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะทำเพลงใหม่กัน
ครับ กลับมาแบบ reunion กันหน่อย
โอ้
ใช่ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่แล้วก็มีทัวร์ตอนนี้โชว์เริ่มมาแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตามจังหวัดต่างๆได้เลยขอบคุณโคตรคูลมากๆขอบคุณพี่โอ๊ตพี่อาร์ต
เจอกันหน่อย ยินดีมากครับ
ขอบคุณ
มาก
ยินดี
ครับพี่โดม
ขอบคุณ
มากครับพี่
ครับยินดีครับ
มากครับ
โดมแล้วก็มีนี่ด้วยหนึ่งร้อย
พี่ครับ
ร้อยฮิตใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ต้องโปรโมทหน่อยอันนี้ใช่ปลายเดือนตุลานี้ครับบัตรก็ขายแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยหรือว่าหมดไปแล้วไม่แน่ใจก็ติดตามข่าวกันได้เราเจอกันครับหนึ่งร้อยเพลงรักเตรียมขาเตรียมอะไรกันมาให้ดีเพราะว่าเจ็ดชั่วโมงได้ข่าว
เออคอนเสิร์ต อาร์ เอส Grammy ครับ ครับ คอนเสิร์ตเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
คราวที่แล้วเออ
อ่ะ
กินข้าวกันมาให้เยอะๆคราวที่แล้วหกชั่วโมง
เล่นกันไม่หยุดเลยอะแต่ละคน
เฮีย
ครึ่งเจ็ดสิบกว่าเพลงคราวนี้มันร้อยเพลงไง
โหดมาก
โอ้โหเกินพี่โดม
ผมว่ารวมพูดคุยก็น่าจะแปด่
ใช
พี่โดมจะกลับมาเล่นละครเล่นหนังครับพี่
ใช่ ไม่ยังยังไม่เล่นนะครับ
กลับมาทำงานเพลง
ทำเพลงดีกว่าใช่ครับ
อ่าโอเค ครับผม
ดูช่องทางพี่โดมหน่อย
ฮะเนี่ย
พี่ domepakornlam
โอ้ล้านแปดแล้วพี่พอแล้วพี่
โอ้โห
ครับครับครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเขาจะขึ้นสองล้านสามล้านไม่ได้ไงเฮีย
มี วงเอ็มวี
ผมเป็นสองแสนอยู่เลยพี่
เออ อันนี้คือ
ตามด้วยเพจ Facebook
Facebook domepakornlam อันนี้ TikTok ซึ่ง TikTok ก็เป็นคลิปสั้นๆคอนเทนต์สั้นๆของพี่โดม
ขอบคุณมากๆครับ พี่โดม ใช่ใช่แล้วเพิ่งจะเล่นไม่นานเนี่ยครับก็ก็ไปติดตามกันได้
ครับ ส่วนใหญ่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรพี่
กินอย่างเดียวเลยฮะผมชอบกิน
อ่า
กิน
ชอบทำอาหาร
มีร้องเพลงด้วยนิดนึง
ร้องเพลงนิดหน่อยใช่
อ่ารักเธอตลอดกาลนี่โอ้โห
เอ๊ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งผมแล้วก็นี่คือ Twitter ครับ
Twitter
อ๋อโอ้ย Twitter ผมไม่ได้เล่นเลยเพราะผมลืม password นะ <laughs> ผมเสียดายมากเลยอ่ะมันล้านสามด้วยนะ
<laughs>
ครับ
เออ
แต่ว่ามันผมเข้าไม่ได้ตอนนี้
ติดต่อไปที่ Twitter เลยก็ได้นะพี่มันมี
จริงป่ะเนี่ย
Twitter Thailand อยู่มั้ง
รอรอรอ
อ๋อ
ใช่ใช่เขาช่วย
Twitter ดูอยู่ช่วยผมหน่อยครับ
Iconic Studio
อันนี้ อันนี้คือเพจของค่าย
อันนี้ของค่ายใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่โดมนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับพี่โอ๊ต
พี่โดมนะครับขอบคุณมาก
เจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ชาวเน็ตเจอกันเจอกันเจอกันเจอักัน
พี่ออสขอบคุณคร บ